โอ้ ทำไมสวยอย่างนี้ สวยมากเลย สวยมาก
มื้อนี้พันก็สิมาเฮ็ดอาหารที่แม่ย่าสอนนะคะ มารื้อฟื้นอาหารที่แม่ย่าเพิ่นสอนไว้นิดนึงนะคะ บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วค่ะ อาหารอันนี้เพิ่นเอิ้นชื่อหยังบ่รู้นะคะ แต่สำหรับพัน พันคิดว่าเป็นข้าวมันไก่นะคะ ทุกคน ขั้นตอนแรกพันก็เอาไก่ที่มีในตู้เย็นนะคะ เป็นไก่ตรงส่วนปีกนะคะ ที่ซื้อมาไว้นะคะ เอามาต้มค่ะ ก็ต้มธรรมดาเฮาเลยนะคะ ใส่รสดีลงไปหน้อยนึงนะคะ ต้มไก่ก็พอให้ไก่สุกพอดีนะคะ บ่ต้องเปื่อยหลายนะคะ สำหรับข้าวนะคะ พันก็ใส่เป็นข้าวเม็ดสีเหลืองๆนี่นะคะ ทุกคน ก็เอามาหุงนะคะ หุงสไตล์แบบตุรกีนะคะ ทุกคน ใส่เนย ใส่น้ำมันพืช แล้วก็ใส่อันเส้นสีเหลืองๆน่ะลงไปนะคะ ทุกคน เป็นคล้ายๆเส้นพาสต้านะคะ เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นเส้นๆ สำหรับใส่หุงข้าวหรือว่าเฮ็ดเป็นซุปได้นะคะ ก็เอามาผัดอันนั้นให้มันเหลืองๆนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็เอาข้าวที่เฮาล้างไว้นะคะ บางคนก็แช่ข้าวนะคะ ทุกคน แช่ข้าวประมาณ 30 นาทีนี่ก็ได้นะคะ ข้าวสิได้นุ่มๆค่ะ สำหรับบ้านเฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้ก็ได้คือกันนะคะ แต่ว่าก็ใช้เป็นข้าวบ้านเฮานะคะ ข้าวขาวปกติได้เลยค่ะ เมนูนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วนะคะ ทุกคน เฮ็ดโดนๆเฮ็ดเทื่อนึงนะคะ ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่แม่ย่าเพิ่นสอนไว้นะคะ เพิ่นสอนไว้หลายอย่างนะคะ ต้องมารื้อฟื้นเฮ็ดหลายอย่างเลยนะคะ แบบว่าประมาณว่าเฮาซื้ออิหยังมาไว้ในตู้เย็น มีหยังก็สิคิดหาเฮ็ดแนวนั้นล่ะค่ะ ตอนที่พันเฮ็ดตอนแรกนะคะ พ่อน้องเอซ่าเพิ่นมองประมาณว่าสิกินได้บ่พุ้นเด้ค่ะ <laughs> เพิ่นมองว่าสิกินได้บ่นะคะ กับข้าวของเมียนะคะ โดนๆเฮ็ดให้กินเทื่อนึงนะคะ อาจสิลืมจั่งซี้นะคะ อาหารตุรกีนะคะ มีหลายแบบหลายอย่างนะคะ ทุกคน แล้วแต่บ้านนะคะ แล้วแต่แต่ละบ้านเฮ็ดบ่คือกันนะคะ ทุกคน บ้านพันก็เฮ็ดสไตล์ที่แบบว่าแม่ย่าเพิ่นสอนเนาะค่ะเนาะ แม่ย่าเพิ่นเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ เป็นคนจังหวัดคอนยานะคะเนาะ เพิ่นก็สิกินอาหารแบบพื้นบ้านของเพิ่น อาหารแบบง่ายๆนะคะ เฮ็ดข้าวมันไก่เสร็จแล้วนะคะ พันก็เฮ็ดสลัดนะคะ ทุกคน สลัดมื้อนี้ก็ใส่เป็นผักสลัดนะคะ มีแตงกวานะคะ มีมะเขือเทศ แล้วก็มีเลเดียสนะคะ แล้วก็มีแครอทนะคะ ปรุงรสด้วยมะนาว แล้วก็โอลิฟออยล์นะคะ แล้วก็เกลือแค่นั้นนะคะ แล้วก็ปรุงรสง่ายๆค่ะ ทุกคน รสชาติที่เฮามักเลยค่ะ หลังจากเฮ็ดอาหารให้พ่อกับลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็บ่ลืมเมนูของเจ้าของนะคะ ทุกคน อยากกินอิหยังแซ่บๆเผ็ดๆค่ะ ทุกคน ก็เลยเฮ็ดยำมาม่ากินนะคะ อาหารของเฮาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็พากันพักผ่อนรีแลกซ์นะคะ มุมไผมุมมันนะคะ พ่อแม่ลูกนะคะ บรรยากาศมื้อนี้นะคะ ทุกคน สำหรับบรรยากาศมื้อนี้ก็มืดครึ้มแบบนี้สลัวๆนะคะ อาทิตย์นี้ก็สิเป็นบรรยากาศแบบนี้ทุกมื้อเลยนะคะ แต่ว่าช่วงเช้านะคะ แดดออกดีดีค่ะทุกคน ช่วงประมาณ 9 โมง 10 โมง 11 โมงนะคะ มีแดดอยู่นะคะ ตะวันขึ้น แสงแดดจ้าเลยนะคะ เบิ่งบ่ออกเลยนะคะ ว่าบ่ายมาเนี่ยสิมืดครึ้มแบบนี้นะคะ แถวบ้านเฮาก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ให้เบิ่งนะคะ มีแต่อพาร์ตเมนต์ที่เพิ่นสร้างใหม่นะคะ อันนี้สร้างใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย มีตึกเก่าอยู่บ่กี่ตึกนะคะ เพิ่นสร้างใหม่แล้วก็เพิ่นประกาศขายใหม่นะคะ เห็นป้ายอยู่บ่ค่ะ สีขาวๆแดงๆนะคะ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศและก็อาหารมาให้รับชมแค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ